อะไรกัน
มาบัมป์
อะไรกัน
ตรงนี้
กำลัง
เออ นี่มุมนี้มุมนี้เออ
ตัดต่อวิดีโอ
<unintelligible> บัม
ได้ได้
บัมป์ขึ้นไปเลย
ทำขึ้นนะนี่นะตรงนี้นะ
เขาจะเล่น เขาจะเล่นเอ็มอะไรกันอยู่เนี่ย
อา
เขาทำอะไรกันวะ
Extreme ครับ Red Bull Red Bull ข้างล่างหลบเลย หลบให้ไวเลย
Red Bull รถหรือ Red Bull มอไซค์
รถยนต์ครับ
Red Bull รถครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอ ขอแบบ ขอแบบ take take แล้วม้วนขึ้นดีกว่า แรงไม่น่าพอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะ จะเร่งความเร็วแล้วก็ มุมนั้นนะ โอเคนะ พร้อมนะ
ครับ
โอเค หนึ่ง สอง สาม ไป แหมแรงไม่ค่อยดีเลยเว้ย โอ้โห เชื่อ
เรียบร้อย พังไหมครับ?
ไม่พังครับ
ไม่นะ
ไม่พังครับ
เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันพัง
มียิงซ้ำด้วย
<laughs> ยิงซ้ำแล้วมันพังไหม
ได้ถ่ายได้ถ่ายวิดีโอไหม
มันพังไหม
เหมือนจะเหมือนจะพังนิดเดียวเลยนะไม่ได้พังเยอะด้วย
เอ่อ รถเหลือห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ จาก จากเต็มร้อยอ่ะ แล้วก็ เอ่อ พอ พอแล้วมั้ง
อือฮึ
เมื่อกี้ได้ถ่ายวิดีโอไหม
เละ
ถ่ายครับ ถ่าย
งั้นเดี๋ยวขอดูวิดีโอหน่อย